เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็นำมาสอนวิธีการเพิ่มยอดบันทึกในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวให้ทำตามผมกันได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก่อนอื่นเดี๋ยวเรากดเข้าไปที่ Google แบบนี้นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า kmm-th แบบนี้ผมจะพิมพ์ตามมันเลยเนาะอ่ะแล้วพอเราได้พิมพ์ค้นหาตามเขาได้แบบนี้แล้วเราก็จะเจอเป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับผมก็เรากดเข้าไปกันได้เลยนะครับผมกันในเว็บไซต์เนาะอ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์ก็จะมีได้กดลงชื่อใช้งานนะผมกับสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครกันไปได้เลยนะผมเรากดสมัครกันมาเนาะอ่ะแล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วก็จะมีได้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะผมกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้เนาะและติ๊กสองอย่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะครับผมกดสมัครไปเนาะตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมก็ตอนนี้เองเนาะหรือใครนะผมที่มีบัญชีจะลงชื่อใช้งานนะผมก็เรากดลงชื่องานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะผมเรากดลงชื่องานไปเนาะ อ่ะแล้วพอเรากดลงชื่อใช้งานมาแล้วผมรู้ว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกทำการกันได้นะผมเราก็จะมีแพลตฟอร์มบริการตรงนี้กับเราสามารถได้ทำการกันได้เนาะหรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้นะครับผมเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงนี้กันได้นะครับผมตรงนี้เลยเนาะหรือใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้แล้วจะเติมเงินนะผมก็เรากดมาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะอ่ะเราได้กดมากันเลยผมที่คำว่าเติมเงินนะครับผมเพื่อว่าเติมเงินเนาะพอเราได้กดกันมาแล้วนะผมในส่วนของการเติมเงินก็จะมีช่องทางการเติมเงินขึ้นมาให้เราได้สามารถที่จะเลือกกันได้ครับผมกับการเติมเงินเป็นแบบนี้เลยเนาะจะมีช่องทางการเติมเงินทั้งแบบสแกน คิว อาร์ Code นะผมหรือว่าจะเป็นโอนเงินแบบไม่สลิป TrueMoney Wallet หรืออั่งเปา Wallet เนาะแต่คริปโตเคอเรนซีหรือ Perfect Money เราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมหกช่องทางแบบนี้เลยเนาะอ่าก็ตามแบบนี้เลยนะครับผมตามนี้เลยเนาะอ่าแล้วพอเราได้เติมเงินไปได้แล้วเรามียอดเงินกันแล้วนะครับผมก็เรากดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราก็ได้เลย อ่ะแล้วพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่บริการที่เราต้องการจะทำการเนาะเราก็เลือกไปก่อนเลยผมเป็นฟอร์ม TikTok อ่ะพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วคราวนี้เราก็เลือกหมวดหมู่กันต่อนะผมเรามากดเลือกที่หมวดหมู่เนาะเมื่อกี้จะทำการเป็นการปั๊มยอดบันทึกนะผมเราก็มาเลือกแล้วผมจะเลือกเป็นบริการแนะนำของ TikTok ไปเลยผมจะได้เลือกง่ายๆเนาะหลังจากนั้นก็มาเลือกที่บริการกันต่อผมเลือกหมวดหมู่ไปแล้วนะผมก็เลื่อนหาดูเนาะอ่านี่เลยนะผมอ่าการเพิ่มบันทึกก็อยู่ตรงนี้เราก็กดเลือกไปอ่าแล้วพอเราเลือกแบบนี้ได้แล้วผมทั้งหมวดหมู่และบริการเนาะก็เรากดกลับมาผมที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเรานะผมเพื่อบริการคัดลอกลิงก์ อ่าแล้วพอได้ลิงก์ของคลิปวิดีโอ TikTok เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์กันไปได้แบบนี้แล้วก็ให้เราใส่จำนวนที่เราต้องการจะเพิ่มไปเลยนะผมก็ใส่ไปอ่ะแล้วพอจะได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยนะผม อ่ะก็ง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะครับผมอ่ะแล้วหลังจากการได้สั่งซื้อไปคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะผมว่าได้รับคำซื้อของคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการสั่งซื้อได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมก็ตามนี้แค่นี้เองเนาะอ่ะก็นี่เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็หลังจากการที่ได้สั่งซื้อไปคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นออเดอร์นะผมเด้งไปที่ตรงนี้ด้วยนะผมกับประวัติการซื้อกับว่าสามารถที่จะกดเข้ามาดูกันได้อ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามาดูกันแล้วในส่วนประวัติการซื้อนะครับผมในประวัติการซื้อจะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์เราให้ได้ดูกันแบบนี้กันได้ด้วยเนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการกันไปสักครู่นี้นะผมจากทางเว็บไซต์ก็มีการแจ้งบอกเรามานะผมว่าเราดำเนินการเนาะเราก็รอกันไปก่อนสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเลยเร่งรีบอะไรมากมายเลยนะผมเพียงแค่เรารอกันไปก่อนเนาะก็ตามแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้เนาะอ่ะหรือว่าใครผมในระหว่างนี้ที่รออเดอร์ของเรากันอยู่แล้วเกิดสนใจบริการไหนเพิ่มเติมหรืออยากจะทำอะไรเป็นการรออเดอร์นะผมเราก็สามารถที่จะมาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมอ่าที่คำว่าบริการนะผมเพื่อมาดูหมวดหมู่บริการอื่นๆเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์นะผมเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูได้เนาะก็ได้เป็นการลงหมวดหมู่บริการอะไรต่างๆนะผมในส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์ตรงนี้เนาะเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูกันได้ผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่าใครสนใจบริการไหนก็เข้ามาดูกันได้เลยนะ อ่ะหรือว่าใครในที่ระหว่างนี้กำลังใช้งานหรือดูอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะผมหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้ออะไรเนาะแล้วอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินนะผมเราก็สามารถที่จะแจ้งปัญหาแอดมินได้ผมเพียงแค่เรากดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะแล้วเราก็จะเจอหัวข้อที่เขาว่าติดต่อแอดมินอยู่ตรงนี้แล้วผมเราก็กดไปผมเพื่อแจ้งปัญหากับแอดมินได้เนาะก็ได้ขึ้นมาเป็นช่องทางสองช่องทางแบบนี้นะครับผมเราได้สามารถที่จะแจ้งปัญหาแอดมินได้ผมเป็นแบบนี้เลยเนาะแต่มีตัวช่วยเหลือนะผมเราได้สามารถที่จะกดได้กับช่องทาง LINE ผมเราก็สามารถที่จะกดได้เหมือนกันเนาะใครสะดวกสองช่องทางไหนใครสะดวกช่องทางไหนสองช่องสองช่องทางนี้เราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมตามแบบนี้ไปเนาะอ่านี่นะครับผม หรือว่าใครที่ใช้งานไปแล้วก็สะดวกราบรื่นดีไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยนะผมเราใช้ไปแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเราให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูแล้วผมไปใช้ไปแล้วเนาะอ่าสามารถที่จะแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆเลยนะผมเพียงแค่เรากดมาที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะพอเราได้กดเข้ามากันแล้วในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะผมเราเข้ามากันแล้วเราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมแล้วไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเรานะครับผมให้เขาได้เข้ามาในลิงก์เออในลิงก์ของเว็บไซต์เพื่อมาทำการสมัครหรือว่าทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะตอนนี้ก็เป็นการแนะนำให้เพื่อนเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆนะผมสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับผมอ่านี่เนาะอ่ะแล้วก็อย่างที่อยากจะบอกอะไรบางอย่างเลยนะผมสำหรับใครเนาะที่ใช้งานในโทรศัพท์หรือว่าสมาร์ทโฟนอะไรของท่านนะผมในส่วนมือถือเนาะใครที่ใช้งานในเว็บไซต์อยู่ตอนนี้ผมเลยใช้ในโทรศัพท์เนาะตอนนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะผมทางเว็บไซต์มีเวอร์ชันนะผมเป็นแอปพลิเคชันให้ท่านได้สามารถที่จะดาวน์โหลดผมติดตั้งไว้ในสมาร์ทโฟนของท่านหรือมือถือของท่านนะผมให้ได้ทำการกันได้แบบง่ายๆกันแล้วด้วยนะผมตอนนี้เนาะทางเว็บ kmm-th นะผมเป็นแอปพลิเคชันแล้วแล้วเนาะใครที่สามารถให้ใครที่สนเอใครที่ใช้ในโทรศัพท์แล้วผมเราอยากจะดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันเพื่อได้ใช้งานกันได้แบบง่ายๆก็สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วเนาะอ่ะก็เพียงกดมาที่ตรงนี้เลยนะผมเราก็มาดาวน์โหลดเป็นเวอร์ชันแอปพลิเคชันเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้งานในโทรศัพท์มือถือเนาะอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับผมมาสำหรับใครที่สะดวกเนาะอ่าไม่ต้องเข้าไปพิมพ์ในเว็บไซต์นะผมก็ตามนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดอะไรวนไปวนมานะผมแค่เฉพาะดาวน์โหลดผมก็วนสามรอบแล้วผมพูดเนาะเดี๋ยวลองกลับไปดูที่ยอดบันทึกดีกว่าแล้วผมว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะ อ่ะและนี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปได้นั่งรอสักครู่ผมตอนนี้ยอดบันทึกของเราก็ได้กำลังดำเนินการเพิ่มมาเหมือนจะเพิ่มขึ้นมาเป็นครึ่งนึงแล้วเนาะอ่ะแบบนี้ก็รอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องจะรอเลยนี่รีบอะไรมากมายเลยเนาะก็เพียงแค่นี้นะผมเราทำการรอไปก่อนเนาะอ่ะแล้วผมจะเพื่อไม่เสียเวลาแล้วผมเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นกว่านี้เลยแล้วกันนะครับผม อ่ะแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดบันทึกของคลิปวิดีโอเราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะผมก็ก็ขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็ง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะก็ง่ายๆเลยนะผมสำหรับใครที่เขาอยากไอ้ที่อยากจะเข้ามาทำตามแล้วผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะผมให้ท่านได้กดเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์แล้วก็ทำการในส่วนที่สอนไปวันนี้หรือว่าสนใจบริการอื่นเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้ามาในเว็บไซต์แล้วก็มาทำการกันได้เลยนะผมในส่วนวันนี้เนาะอ่ะแล้ววันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมผมก็ไปกันแล้วเนาะผมก็ฝากกันไว้ในที่นี้เลยแล้วกันเนาะถ้าผมพูดอะไรผิดไปผมก็ต้องขอโทษกันด้วยนะผมในวันนี้เนาะเราจะพูดไปแล้วก็ให้อภัยกันได้ผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยผมก็ขอบคุณนะครับ